หัวล้านอะทำไงดี ปลูกผมจ้า ปลูกผมจ้า เหนื่อยไหมมันเหนื่อยแหละแต่มันก็สู้ หัวไม่ได้ฟูค่ะหัวหนูหย่อย พี่ฟ้าไปซ้อมคอนเสิร์ตค่ะไม่ได้ฟอยจีพี่ฟ้าหรอ พี่ฟ้าก็บอกอยู่ ไม่ใช่แดงตัวจริง แล้วก็ไม่ใช่ฟิงจริงด้วย Have you washed your hair yet? <laughs> No. แชร์ประสบการณ์รวยได้ไหม ได้ พูดได้ไหม ว่าไปไหนมา พูดได้แหละ พี่แชมป์อยู่ไหนอะ คืนนี้ดูหนังไหม บุพเพ อ่ะแชร์ได้ประสบการณ์เป็นประสบการณ์นะอย่าเป็นดราม่าอะไรกันล่ะ ก็คือเราก็ไปนากาเวิลด์ใช่ไหมคะ เกลียดสภาพหัวตัวเองว่ะ ก็ไปนากาเวิลด์ เราไม่จบหรอกเดี๋ยวมาเอายางมาผมก่อน อันนี้แฟนคลับซื้อให้แล้วเขาบอกว่า เอาไว้ใส่ข้อมือเขาไม่ได้มัดจริงซึ่งมันคือยางมัดผมอะ มันก็เลยมัดจริงไปเลยจ้า เพิ่มความน่ารักมากแบ๊วมากมั้งจะแรงเพื่อ หัวฟูมากเลย อ่ะเล่าได้ ก็ไปนากาเวิลด์กับเพื่อนๆใช่ไหมคะเสร็จทีนี้ เล่นไม่เป็นอะไรเล่นอะไรไม่เป็นเลยตอนแรกไปเล่นรูเล็ตก็แพ้ก็เลยแบบ อยากลองเล่นสล็อต แล้วตอนนั้นเนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่อยากเสียตังค์แล้วไปดูตี้ฟรีดีกว่าแล้วจังหวะที่เดินผ่านตู้สล็อตตรงก่อนไปถึงดูตี้ฟรีอะตอนนั้นอยู่กับทีน่าแล้วก็พี่ชมพี่ชมบอกว่าเข้าห้องน้ำแป๊บนึงได้ไหมปวดชิงช่องอ่ะก็ได้นี่ก็เลยไปนั่งรอตรงตู้สล็อตตู้หนึ่งแล้วมีตังอยู่ประมาณ50 ดอล อ่ะก็เลยลองเล่นเล่นรอพี่ชมเพราะพี่ชมเข้าห้องน้ำเล่นสักพักเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันได้ free game ตลอดเลยวะแจ็คพอตตลอดเลยอะไรเงี้ยก็เลยใส่ไปอีก20 ดอลสรุปได้กลับมา 2,200 ดอลตกประมาณ 93,000 จบไม่เล่นเลย เมื่อวานกลับไปอีกรอบนึงก็ได้มาอีก 350 ดอลแต่เสียไป 2 วันรวมกันก็ประมาณนั้นก็หมื่นกว่าบาท เสียประมาณหมื่นหมื่นเกือบ 20,000 ก็ถือว่าคุ้มสนุกดี ต้องขอบคุณพี่ชมนะ แล้วก็ขอบคุณทีน่าด้วย เพราะว่าตอนที่มันขึ้นมา 2,000 อ่ะไม่ตกใจแบบ เฮ้ย มันจริงไหมเนี่ย อ่านแชทบ้าง <laughs> หนูไม่ได้อ่านไม่ได้ทำอะไรเลยแม่ เป็นผีอยู่ในคาสิโน อ่า โอเค ตอบแล้ว I don't understand Thai. Okay, so I told my fans that I went to Naga World like yesterday and 2 days ago to play casino, obviously. I don't know how to play slot, but I tried because Pishampu, she would like to go to the toilet and I was sitting at the slot machine waiting for her. I put in like $50 and it came up like $1,000, so I put more, like $20, so $70, and I got $2,200 back, which is around 93,000 baht Thai. And I just like stopped. I know that if I play more, then I will lost everything. Tina, my friend, she said you should stop playing because if you don't stop playing, you will get nothing at all. So good time in Cambodia.